เรื่องราวดีๆของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะที่ขอเป็นตัวแทนส่งมอบน้ำใจจากคนไทยค่ะที่ได้บริจาคเงินช่วยเหลือช้างและควานช้างทั่วประเทศผ่านโครงการคนไทยรักช้างเมื่อปี 2564 หลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบในวงกว้างโดยเฉพาะช้างและควานช้างจากปางช้างทั่วประเทศต้องประสบปัญหาขาดรายได้ที่เคยได้รับจากนักท่องเที่ยวทำให้ช้างเลี้ยงกว่า 3,000 เชือกขาดแคลนอาหารปางช้างส่วนใหญ่ต้องปิดตัวลงชั่วคราวส่งผลให้ช้างเลี้ยงจำนวนมากตกงานและต้องเคลื่อนย้ายออกจากปางเพื่อกลับถิ่นฐาน เครือเจริญโภคภัณฑ์ผนึกกำลังกับบริษัทในเครือประกอบด้วย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF บริษัท CPO จำกัดมหาชนและบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนร่วมกับสมาคมสหพันธ์ช้างไทยในโครงการคนไทยรักช้างเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาหารและสุขภาพของช้างเลี้ยงและควานช้างในเครือข่ายของสมาคมสหพันธ์ช้างไทย ด้านนายประพานพงษ์มากนวลรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมกลุ่มทรูและนายฤทธิชัยภูมิอมรรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนธุรกิจผลิตและขายอาหารสัตว์บกภาคเหนือเป็นตัวแทนส่งมอบเงินบริจาคจำนวนทั้งสิ้น 2,798,000 บาทให้แก่สมาคมสหพันธ์ช้างไทยเพื่อนำไปช่วยเหลือควานและช้างผ่านโครงการคนไทยรักช้างเพื่อช่วยเหลือปางช้างทั่วประเทศที่ได้รับจากคนไทยและจากทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมแบ่งปันน้ำใจให้ก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19
CPF ก็มีความยินดีนะครับ แล้วก็ได้ที่ได้มาร่วมนะครับกิจกรรมของเครือเจริญโภคภัณฑ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับ สนับสนุนอาหารช้างนะครับให้กับสมาพันธ์ช้างไทยนะครับ เพื่อไปแบ่งเบาภาระ ช้างที่ในกลุ่มของเปราะบางที่เป็นช้างที่จะต้องดูแลลูกของช้างนะครับ แล้วก็ช้างที่เป็นสัตว์ตัวเล็กนะครับซึ่งอาจจะมีภาระทางโภชนาการอาหารไม่เพียงพอนะครับ ทางท่านประธานก็ให้ทางโรงงาน BP ของเรานะครับโรงงานผลิตอาหารสัตว์นะครับ ปรับลายการผลิตและให้ทางวิชาการอาหารสัตว์นะครับ คัดเลือกวัตถุดิบที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์กับช้างนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณประชาชนและก็สมาชิกของ True นะครับที่ร่วมกันบริจาคเงินนะครับผ่านแพลตฟอร์มของ True ทาง True Money แล้วก็ผ่านระบบ SMS นะครับแล้วก็ยังนอกจากนี้ก็ยังมีทางเครือข่ายของทางเซเว่นนะครับเคาน์เตอร์เซอร์วิสของทางเซเว่นนะครับที่ร่วมกันบริจาคเงินในปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดบริจาคได้ถึง 2,800,000 บาทนะครับที่มามอบให้กับทางสมาคมนะครับเพื่อจะนำเงินส่วนนี้ไปช่วย เหลือควานช้างและก็ช้างที่ได้รับบาดเจ็บนะครับในปีที่ผ่านมานะครับของทางสมาคมนะครับ
ขณะที่นายธีรพัฒน์ตรังปราการนายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทยกล่าวว่าฟาร์มช้างภัทระเป็นหนึ่งใน 250 ปางช้างที่มีอยู่ในประเทศไทยก่อนที่จะปิดตัวลงช่วงสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งช่วง 2 ปีที่ผ่านมาต้องเลี้ยงช้างแบบประคับประคองทำให้สุขภาพช้างไม่สมบูรณ์แข็งแรงล้มป่วยได้ง่ายและเมื่อช้างป่วยก็จะนำช้างส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลช้างซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนรวมถึงบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ด้วย
โครงการที่เราทำร่วมกันโดยสมาคมสหพันธ์ช้างไทยนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจาก บริษัทในกลุ่มเครือ CP นะครับแล้วก็รวมถึงช่องทางของ True Move แล้วก็เครือข่าย CPO ทั้งหลายนะครับที่ช่วยนะครับในการระดมทุนสนับสนุนผ่านในระบบของ CP นะครับแล้วก็ทำให้ผู้มีจิตศรัทธาที่ต้องการให้ความช่วยเหลือช้างเนี่ยก็สามารถช่วยกันระดมทุนมาทางสมาคมสหพันธ์ช้างไทยก็ ใช้งบประมาณภายใต้ความคิดที่ว่าช่วยช้างถึงช้างนะครับเราก็มีการจัดสรรจัดทีมเพื่อที่จะดูแลสุขภาพช้างทั่วทั้งประเทศนะครับเป็นโครงการเพื่อประทังชีวิตช้างและรวมถึงโครงการที่สำคัญก็คือการพาช้างเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกันแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายทุกท่านทั้งภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนรวมถึง บริษัทในกลุ่มเครือ CP นะครับซึ่งต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะคะทางกลุ่ม True ก็ยังได้ติดตั้งเทคโนโลยีอัจฉริยะ True 5G ในระบบสื่อสารของรถกู้ภัยช้างด้วยนะคะเพื่อใช้ในภารกิจช่วยเหลือช้างบาดเจ็บและป่วยที่สามารถเฝ้าดูอาการของช้างระหว่างที่ทำการขนย้ายทำให้สัตวแพทย์สามารถวินิจฉัยอาการของช้างได้ทันทีซึ่งความร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือช้างในครั้งนี้จะสามารถช่วยให้ช้างและควานช้างในปางทั่วประเทศก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด -19 ต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ